بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين น่าเป็นประเด็นคำถามตกค้างนิดนึงพี่น้องเนาะทางบ้านถามว่า อาเฮวัวขันหมากเวลาไปบ้านเจ้าสาวนั้นได้ไหมเนาะ นี่พี่น้องฝากถามมาเนาะนะต่อมาก็สักนิดนึง นะเฮวัวขันหมากอืม เนาะไปบ้านเจ้าสาวนั้นได้ไหม ต่างขันต่างมากต่างหัวนั่นเลยเนาะสมเจอหมายความว่า จริงๆเรื่องนี้นี่พี่น้องเนาะก็คือ อ่าเกี่ยวกับเรื่องจารีตประเพณีอาดัตเนาะเทวธรรมกันมา อ่าต้องเข้าใจพนัน อ่าถึงเสลียถ้าตามของ อ่าศาสนาอื่นๆนั้นพี่น้องอ่าเขาก็มีแล้วเนาะวัวขันหมากนะนี่โบดุลลังลังไม่รู้ฟังพี่น้องไอ้ไรวัวขันหมาก อ่าถ้ารุ่นคนแก่ๆนี่เขารู้ฟังเลย พลูกี่ใบดับหัวดับหางไปข้างในเนาะเรียบร้อยแล้ว ใส่พงใส่พานอะไรต่างๆจริงๆเรื่องของเรื่องนั้นพี่น้อง ที่พี่น้องได้ฟังมาแล้วโบ้นึงว่าได้ คนนึงว่าไม่ได้เนาะ จริงๆเลยพี่น้องก็คือเป้าหมายเพื่อต้องการที่จะเอา ของฮาดิยอของฟันของกินอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะเนาะพาไปให้เจ้าสาวเนี่ย ไปพลือแล้วเนาะหน้ามือเปล่าวันเนี้ย แต่ว่าในศาสนาอื่นๆนั้นเขามีธรรมเนียมปฏิบัติเขาเช่นนั้น นะแบบประเภทหัวกันมาก ถึงเสลียขณะเดียวกันในอิสลามของเราพี่น้องท่านนบีบอกว่ามังตาชับบะฮาบิเกาเมนฟาฮุวามินฮุม ใครที่ลอกเลียนแบบนะกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดนบีว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งจากกลุ่มชนนั้นด้วย เรื่องของเรื่องคือมันอยู่ที่ตะชับบุนี่ อ่าเป็นที่ตั้ง เขาเรียกว่าลอกเลียนแบบ แล้วสิ่งที่พวกเราไปลอกเลียนแบบนั้นก็เรียกว่าเป็นอาดัต ที่มันมัชโหดมันเป็นที่เลืองลือว่าถ้าทำปนนั้นนั่นคือของกลุ่มนั้น ถ้าไอ้นี้ของกลุ่มนี้นั่นแหละก็เรียกมันเป็นเอกลักษณ์ที่ว่ามัน ชีอาร์ฮะอีกศัพท์นึงก็เรียกชีอารุนชีอาร์ถ้าเคยเห็นปั๊บโอ้นั่นของบูนั้นโอ้นี่ของบูนี้พนั่นแหละ เช่นเดียวกันถ้าหากว่าที่ให้หัวกันมากพันนั่นไปน้องถ้าเคยเห็นโอ้นี่ไม่ใช่ของอิสลามอ่านี่ของไอ้นูพนั่นแหละ ถึงเพราะฉะนั้นพี่น้องนะที่ไม่ได้เป็นที่ต้องห้ามตามหลักการศาสนานี่ก็คือ รูปแบบและวิธีปฏิบัติ ตรงนั้นดอก แต่ไม่ใช่ว่าป้าของขวัญไปให้เจ้าสาวไม่ได้นั่นฟังให้ดีนะเจ้าสาวอดเหล่าแต่เดียว พาไปเลยให้มากอย่างนุ่มปังพี่น้องป้านุ่มปังอย่างอย่านัดพาไปอย่าง นะ แต่เรามาเปลี่ยนรูปแบบวิธีการพา เท่านั้นเองพี่น้องนะเนาะ อ่า ไม่ต้องประเภทว่ากันมากนูเลยเนาะอ่าเราทำเป็นกระเช้าอ่าไม่นะบางคนนะเนาะทำเป็นของขวัญเป็นของฮาดียะอะไรต่างๆกับพาไปเลยพี่น้องนะนั่นแหละ อืมไม่ใช่ว่าถ้าไม่ใช่ใบผู้เก่าใบไม่ชอบมันไม่ใช่ นะตัดออกซะแล้วตรงนั้น ไอ้นู่นคือของเขาปะนั้นเลยเนาะละกุมดีนุกุมบาลียาดีนมันที่เราเข้าใจนั่นแหละศาสนาของเขากับของเขาของเรากับของเรา แต่ไม่ใช่เราไปรบกับเขานะเขาก็ไม่ใช่มารบกับเราเนี่ยเขาก็ไม่ได้เชิญชวนเราให้ทำเหมือนเราดิก็ไม่ นะเราดอกไปเรียนแบบเอง นะก็เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนวิธีการ ในการผ้า อ่า อ่า ใช่นะว่าจะหมดแล้วเลยเนาะ อืม <laughs> นั่นเลย เออแล้วนี่คำถามนี้ที่ลุดลงมานี่แสดงว่ามังมังเลยเลยเนาะนะว่าอืมอย่างมังมังเลยเถไม่มากเลยนะมันนี่มัมว่านั่นแหละ นี่ผมว่าถ้าผ้าข้าเช้าน้อยเสียรอย ถ้าใส่ซองให้ชาวสาวสักห้าร้อยนี่ผมว่าเอ๊ะน่าจะซ้ำนกว่านี่ <laughs> เตะก็เหลียวเตะเลยเนาะนะเหลียวเตะว่าเอออาดัดประเพณีเตละหมู่บ้านก็ทำกันพันพือพนันแหละแต่ข้ออย่างเดียวย่าเป็นการตะชบุนะเท่านั้นเอง อ่าเลยก็พากันไปแล้ว ไล่คันเหมือนกันเลยเนาะ อืม กันวัวกันหาง อ่า กี่กันวะใจ ยี่สิบมา มีความหมายละมาเยอะอ่า ถ้าว่าลูกสาวเต่านั้นกันอ่าซึ่งว่าถ้าไม่ไม้เต่านี้กันโอ้ไม่รู้นะ <laughs> เออ ก็เอาเป็นของขวัญซะเลยเนาะนะตามเป็นของฮาดิยะนะมอบให้แก่เจ้าสาวอืม ก็เบื่อปลาไม้เหมือนกันนั่นแหละนะโยตรงนั้นแหละอืม วัลลอฮุอาลัม